อะไร อุ้ย มังกรหรือเปล่าเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย ดูรอยมันดิ ทำมังกร แม่นอยู่วะ
ทำวัวตัวเล็ก
ทำมังกร
ทำวัวตัวเล็ก
เดี๋ยวเสียวลูกกี้เนี่ยแหละเขาไปยุดเอา สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแสบสู้หูสุขคนครับ เมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม <laughs> มาครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงกับบ่าวเชนครับ ได้แนวแซ่บๆครับมาฝากพี่ตอนน้องครับเมื่อนี้ มากับลูกไส้นั่งให้กำลังใจอยู่ทั้งหลังหมดครับพี่น้อง <laughs> ลูกไส้มานั่งเฝ้ากินข้าวโอ้ฝูงบินต่ำกะ มาแล้วครับ พอกันย่ำเที่ยงๆครับ เคียนงงเคียนง่วแล้วก็กินข้าวกินน้ำกันครับพี่น้องครับอากาศฮ้อนๆเอาๆครับเมื่อนี้ครับ อยู่กลางทงกลางทาคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> มาครับก้อยหอยครับพี่น้องเมื่อนี้ครับก้อยหอยครับ แนวแสบ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองคือเก่าครับนี่ครับก้อยหอย โอ้ผลนะครับ มีแต่หัวใหญ่ๆกรุบๆน้ำกันครับพี่น้อง หอยนางรมเอ้ยหอยเอ้ย หอยหยังก่อนล่ะ อืมจำชื่อบ่ได้ หอยนั่นล่ะ <laughs> อืม หอยเชอรี่เออ <laughs> สมพักกะมี่ครับพี่น้อง มาครับอาหารอีสานบ้านๆครับเมื่อนี้ สมพักสมสมเปรี้ยวๆ อือหือ อืม แซ่บๆครับ อืม แมงสะดิ้งทอด อือหือ อืม <laughs> ข้างซอส <laughs>
ทำไมนี่
โอ้กรุบกรุบดีขึ้นอย่างครับพี่น้อง สุดยอดครับ อือหือ อืม ไล่ซอยกันครับพี่น้อง อืม อืม ลูกไส้สิขวางสายไหม <laughs> อือหือ ขมอำลำ มะละขี้นก โอ้ร่มเย็นเว่อร์ๆครับพี่น้อง กลางทงกลางท่า
มาแล้วอ่ะ
อืม
กลัว
อืมย่านงัวบัน
กลัวบัว
อืม
กลัวบัวมันมา มันจะต้องมาแล้วอ่ะ
ไม่มาหรอก
ทำไมอ่ะ แม่ไปจนจนตัวเองเลยนะ
<laughs> ลูกชายย่านงัว อืม
ทำไมขามันกระดิกเอง
สมดีขนาดเปรี้ยวๆครับ
ทำไมขามันกระดิก ขาไม่กระดิกได้ยังไง
แม่เบาเช่นขันเองครับ ปลอดสาร ง่วงกับมายืนเบิ้งอยู่ใกล้ๆนะครับ <laughs> อือหือ
ตัวเล็กน่ารักเลยหนุนตัวเล็กตัวตัวนั้นน่ะ
หืม ไปไล่มันไป ไล่มันไปแล้ว
อืม มันมากินยาตัวนั้นก่อนแล้วมันก็จะไปตัวนั้นน่ะ
อือหือ
กลัว กลัวบัวมันมา กลัวมันมาถึงตัวตัวนี้ ได้ยินเสียงเคี้ยววัวไหมอ่ะ
ไปไปไล่ง่วกันครับ ไปมันสิมา ง่วกับมาอยู่ใกล้ๆครับไล่มันไปก่อนอ่าอ้าปาก อ้ำ อ้ำ <laughs> ลูกไส้กับมากวน
เฮ้ยรอรอหน่อย
อื้อหือ อืม
ได้วัวให้กูหน่อย ไม่เป็นไรวัวให้กูหน่อย
อือหือ โอ้ สมดีขนาด ก้อยกับก้อยแบบเปรี้ยวๆครับใส่
ไม่เห็นเลยเหมือนคิวนะ
ข้าวคั่วหัวหอม กินกับ ไอ้ สมพักกับโอ้ยแห้งสมครับ อือหือ หยิบเลยลูกเอาเลย แซ่บปะ อืม
อือหือ
อือหือ
แล้ว
อืม อืม อืม
ไม่เลยอันนี้แล้วอ่ะ
หอยอันเผ็ดลูกกินไม่ได้
มันโดนแล้วไง
อืม
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย คำยังไง คำใหญ่ๆเลยอืมอือหือหันใส่กล้อง ดูนะครับท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชมนะ
เรือครับท่านผู้ชม
เอาเข้าไปเข้าไปอ่ะ ยืน ใส่แท่นเลยบัน อ่ะ ยุบคำยังไง อือหือเป็นยังไง
อร่อย
แม่งหยังหูจักอยู่บ่ แม่งสะดิ่ง
อร่อย
แม่งสะดิ่งทอด
มันจะ ไม่วายมันกลัวแล้ว
เอาวะเนี่ย ฮะ เอาวะเนี่ย อือหือ อืม อร่อยนะ เอาอยู่คำยังไงโชว์ท่านผู้ชมผลแนมเมืองกล่องผล เป็นยังไง
อร่อย
น้องลูกกี้อายุเท่าไหร่ครับ บอกท่านผู้ชมหน่อย ติดข้อป่ะปัน สามอะไร
สามเดือน
สามขวบ
สามขวบแล้วก็สาม
อยู่โรงเรียน
แล้วก็สามเดือนด้วย
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
เราจะเริ่มวิทยาจากคู่
จังหวัด
ระบาดเราเจริญ
เบิ่งพอสิสดบานไก่เบิ่นนะเนี่ย อืม
บัวไปแล้ว
อือหือ
บัวไปแล้ว บัวไปไหนอ่ะ บัวไปกินน้ำเหรอ น้องบัวไปกินน้ำเหรอ บัวกินไปกินข้าวไปกินข้าว
อืม <laughs> คำใหญ่ๆโชว์เนี่ยพ่อยังคำใหญ่อ่ะ
น้ำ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 
อือหือ
เป็นเด็กตัวเล็กไม่อยากกินคำใหญ่
อืม <laughs> อ้าปากวะ
น้ำ
อือหือ
เฮ้ย
อืม อิ่มยัง
เค็ม อืม
อืม <laughs>
จาง
เกือบล้นครับ อ่ะกินน้ำแล้วมาปิดคลิปแล้ว อืมฝูงบินต่ำกันมา อืม เอาพอดีอิ่มครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันคือเก่าครับลูกไส้มากินน้ำครับเมื่อเนี่ย <laughs> หยุดบ่ได้ไปโรงเรียน เอาเอาไว้ซ้ำนี่นะครับ ฝากครับ ฝากกด
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ นา
ให้
นาลูกกี้ด้วยนะครับ
กับพ่อ
เชนด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ